สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวห้องเรียนนะผม เพื่อนผมนะนี่จะได้
ไม่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอย่า
ดูไว้
อย่าอย่าอย่าเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เกือบลื่นทุกคนผมไปแล้ว
อย่า
เพื่อนผมอายนะผม ดูนะทุกคนดู ปั้น ขอปั้น ปั้นถ่ายคลิปเปล่า ถ่ายคลิป
คลิปอะไร คลิปอะไร
อะไรเนี่ยเขาปั้นแป๊บนึง นี่ครับผมนี่เขาปั้นนะเพื่อนผม อย่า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  โอ้ อุ้ย อ๋อนี่นะเพื่อนผม นะผม ให้ดูเพื่อนผมไอตีถ่ายคลิปเปล่าถ่ายคลิป เนี่ยคลิปเนี่ยอัดเห็นหน้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะลง YouTube ลง YouTube ไปอย่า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 
คลิปชื่ออะไรคลิปชื่อ
JJ2013
What the fuck Are you
เฮ้ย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  อะไร อะไร ก็เป็นประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งโอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
JJ2013